ครับ มาพบกับหน้างานอีกหนึ่งหน้างานครับนี่ 1 ไร่ครับ ไล่ดินนิดหน่อยครับ ไล่ดินจากนี้ไปนู่นครับนิดหน่อยครับ 30 ราคา 35 ใบแดงครับ ไล่ดินเสร็จแล้วก็ไถให้แกครับ พอทำอยู่บ่ครับเนี่ย ก็ดีกว่ารถจอดนะครับ 35 ใบแดงครับ ไล่ดินเสร็จครับ ก็ไล่ไถให้เขา เอาตอขึ้นให้เขานิดหน่อยครับ ว้าย ดินเหนียวมากเลย ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ